วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นกู เป็นมึง หรือใครสักคนตรงนี้ก็ได้ ในคุกก็แบบเนี้ย
บ่นไปเรื่อยหลังดูวันนี้กับหนังไทยวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ครับ ใครดูมาแล้วอยากคุยหลังดูเข้ามาเมาส์มอยคุยรีวิวคุย สปอย ฉากที่ชอบประเด็นที่ใช่น่าสนใจฉากไหนเนี่ยเข้ามาฝอยกันได้เลยนะครับวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของเผือกที่ถูกจับเข้าเรือนจำหลังจากฆ่าคนเพราะโมโหที่อีกฝ่ายเนี่ยล้อเลียนแม่ของเขาเมื่อเขาไปในคุกเนี่ยเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความกดดันและก็อันตรายรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการปะทะกับนักโทษรุ่นพี่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการเอาตัวรอดจากระบบของผู้คุมที่บางครั้งก็ไร้มนุษยธรรมอ่ะทีนี้มารีวิวกันก่อนแล้วครับเอาความรู้สึกโดยรวมก่อนนะภาพรวมผมเนี่ยชอบมากเลยครับเรียกได้ว่า ดี dark ดราม่าดิบเข้าถึงอารมณ์ในแนวหนังคุกมากๆเลยนะผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างไปสุดในแนวเหมือนกันนะเว้ย อย่างที่รู้กันอยู่แล้วเนี่ยผมเนี่ยชอบเอาหนังแนวคุกเนี่ยมาเล่าใช่ไหมก็ดูหนังคุกมาเยอะแยะแล้วมากมายนะครับจากหลากหลายประเทศซึ่งธีมแต่ละประเทศมันก็จะแตกต่างกันไปนะแต่ของไทยเนี่ยมันจะดูแบบมีอะไรที่ค่อนข้างพิเศษในย่านอาเซียนเนี่ยมันจะรู้สึกพิเศษแบบแปลกๆนะเว้ย โอเคละตัวเรื่องเนี่ยทั้งหมดอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายหรือว่าแปลกใหม่จากหนังคุกถ้าใครเคยดูหนังคุกเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าก็คล้ายๆกับนชนักโทษชายอะไรอย่างนั้นน่ะแต่การนำเสนอในเรื่องของฉากดราม่าซีนอารมณ์เนี่ย แต่ละฉากผมว่าลงตัวมากๆนะครับต้องชื่นชมทีมงานแล้วก็ผู้กำกับเลยที่ขยี้อารมณ์ของนักแสดงส่งผ่านถึงคนดูได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับคือแบบถ้าเทียบกับโฟคิงหนังก่อนหน้าเรื่องนี้ของผู้กำกับคนนี้นะครับคุณพุทธิพงษ์นาคทองเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากกว่าโฟคิงอีกนะมันดูมีความเป็นหนังที่ดูไหลลื่นตั้งแต่ต้นยันจบครับ อาจจะด้วยการโฟกัสตัวละครที่ไม่ต้องยุ่งยากหลายตัวเท่าโฟคิงอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็การลำดับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะพัฒนาการดีเรื่อยๆเว้ยผู้กำกับคนนี้ของจริงว่ะเฮ้ยส่วนอื่นๆที่อยากจะพูดยิบย่อยมั่วไปเรื่อยนึกอะไรได้ก็พูดอันนั้นแล้วกันนะครับหนึ่งบทการเดินเรื่องบรรยากาศแล้วก็โทนเรื่องแล้วกันนะฮะเออหนังเนี่ยถ่ายทอดความดิบของชีวิตในคุกได้อย่างชัดเจนนะครับไล่ตั้งแต่เผือกมาคุกแรกๆจนอยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายมากมายค่อนข้างดูแล้วสะเทือนอารมณ์ดีนะครับแล้วสถานที่การถ่ายทำเนี่ย production เหมือนแบบโอ้โหให้อารมณ์เหมือนคุกจริงๆเลยครับเราจะได้อารมณ์สูญสิ้นอิสรภาพอย่างแท้จริงครับเผือกต้องเจอการกระทำมันโหดร้ายเจอทั้งซ้อมเจอรับน้องต่างๆมากมาย มีการแบ่งแยกเป็นแก๊งเป็นบ้านๆมีการตุ๋ยคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับอย่างที่เคยฟังฟังกันมานะครับมีการปะทะกับผู้คุมอะไรอย่างเงี้ยถ้าดื้อเรียกได้ว่านำเสนอแทบจะครบเลยครับจริงๆเนี่ยบรรยากาศหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่าดีหมดแล้วแต่เนื้อเรื่องเนื้อหาเล่าได้ลึกกว่านี้ด้วยซ้ำนะผมยังเสียดายเลยอีกหลากหลายมุมเลยที่ยังไม่ได้นำเสนอ สอง การแสดงของนักแสดงแล้วกันแม้ว่านักแสดงหลายคนเนี่ยจะเป็นทีมเดิมจาก โฟร์ คิง นะฮะแต่ครั้งนี้พวกเขาแสดงได้พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะมีกลิ่นเดิมๆติดมาอยู่บ้างนะครับแต่ละคนนะแต่เล่นดีชอบทุกคนเลยครับผมชอบด้วยความที่บทตัวละครเนี่ยมันมีความซีเรียส เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย มีติดตลกแค่นิดเดียวจริงๆนะในเรื่องนี้ถ้าใครดูโฟร์คิงแล้วมันจะมีบางฉากที่คุยไร้สาระเรื่อยเปื่อยใช่ป่ะแอบแบบอยากตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยเฮ้ย ซีเรียสเลยดราม่าเลยครับไม่แปลกเลยว่าทำไมผู้กำกับเนี่ย ถึงเลือกนักแสดงเดิมๆมาจากโฟร์คิงนะครับเพราะว่าผมก็ฟังๆเขามาบ้างเขาบอกว่าเขารู้มือกันมาเป็นอย่างดีแล้วก็สนิทกับนักแสดงกลุ่มนี้นะครับเลยไม่ต้องปรับจูนอะไรให้มากมายการที่ผู้กำกับจะบีบเข็นการแสดงของแต่ละคนเนี่ยแต่ละฉากเนี่ยมันก็เลยทำได้ง่ายกว่าการที่จะเอานักแสดงชุดใหม่เข้ามานะครับอาจจะต้องเกรงใจกันอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะนี่คือจุดเด่นของเรื่องนี้เลยครับเราจะได้เห็นนักแสดงเล่นดีเล่นถึงแต่ละซีนปล่อยฉากดราม่าหลายยาวเลยนะบางฉากยาวมากหลายนาทีอะไรอย่างเงี้ยซีนหนึ่งเนี่ยขยี้ให้รับรู้ถึงตัวละครตัวละครนั้นเลยตัวหลักๆนี่พี่เป้แสดงเป็นเบียร์นะครับดูเหี้ยจริงๆนะฮะในเรื่องเนี่ยเป็นขาใหญ่ของบ้านคลองเตยนะครับจริงๆเนี่ยในเรื่องพยายามโหดนะแต่ผมว่าแกก็ยังลบความเป็นเป้ไม่ค่อยออกเหมือนกันเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูพยายามแล้วล่ะครับดูพยายามฉีกจากเรื่องอื่นที่เคยแสดงดีท็อปทศพลนะครับเป็นบอยตัวเนี้ยโคตรชอบเลยนะครับบทคล้ายๆที่เพิ่งดูกันในกับธี่หยดสองเป็นมาดกวนโอ้ยกวนตีนนะฮะคือแบบ top form จริงๆนะแตกต่างจากตอนที่ตุ้มเม้งเลยอ่ะคือแบบคนละเรื่องเลยนะผมชอบบทแบบนี้เขามากเลยอ่ะไอ้อะไรนะธี่หยดหัวขาดโฟคิงแขนขาดในเรื่องนี้คิดว่าจะจูขาดซะแล้วแต่ไม่นะตอนจะเล่นฟุกอะนะเออมีคนเดาๆว่าอะไรจะขาดอีกนะครับ ถ้าขาดอีกอาจจะเป็นแบบ signature ของเขาเลยนะแต่คนเขียนบทอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีกระแสตอนธี่หยดไม่รู้ว่าเรื่องไหนถ่ายก่อนกันด้วยซ้ำนะทรงผมเหมือนกันเลยจ๋ายอันนี้เป็นบังกัดจ๋ายนี่เป็นนักแสดงที่ดีมากเลยนะเท่าที่ดูในโฟคิงมาแต่อารมณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากตอนโฟคิงนะผมว่าจ๋ายจะเป็นลักษณะ character เนี้ยแล้วก็ดูการพูดคุยของเขาถ้าดูเขาโผล่ในหลายๆรายการหรือว่าคอนเสิร์ตเนี่ยลักษณะการพูดคุยของเขาจะเป็นโทนๆแบบประมาณนี้อยู่แล้วยังไม่ได้ถึงกับฉีกอะไรนัทกิจจริตเรื่องนี้เป็นเผือกฮะเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้เอาจริงเนี่ยนัทเนี่ยเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างซ้ำซากแล้วก็จำเจทุกเรื่องนะ น้ำเสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะไปแสดงหนังเรื่องไหนเนี่ยเขาจะแสดงเป็นตัวเองตลอดทุกเรื่องแล้วเรื่องนี้ ก็เป็นแบบนั้นอีกนะครับแม้ว่าจะผ่านอะไรมากมายแม้ว่าจะมีซีนอารมณ์ที่แบบขึ้นบ้างน่าสงสารบ้างโดนซ้อมยับบ้างแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ เขาก็แสดงในดีของแบบฉบับเขาอะเบนเบนจามินรับบทเป็นก๊อฟเนี่ยอันนี้บทพูดคุยเยอะกว่าเรื่องที่มันผ่านมาเหมือนกันเด่นมากพอสมควรค่อนข้างเล่นดีเลยครับแต่คนที่โอ้โหเรื่องนี้ผมชอบอีกแล้วนะครับผมชมเขาทุกเรื่องอยู่แล้วเอมภูมิพัฒน์ครับพี่เอมตัวตึงมาอีกแล้วครับช่วงนี้นี่ผลงานการแสดงเยอะมากนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าฮอตจริงๆนะครับผมชอบเขามากเลยในโฟร์คิงภาคสองเป็นแค่นักแสดงรับเชิญในเรื่องนี้เป็นนักแสดงเด่นเลยนะครับผมไม่ได้ตามข่าวอะไรมากมายนะผมไม่รู้ว่าเขาจะแสดงเป็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว นะ ไอหาบอกเลยว่าแสดงโคตรดีครับแล้วแสดงโคตรแบบน่าสงสารมากๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่แบบน่าสงสารที่สุดในเรื่องแล้วล่ะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรที่แบบโอ้เนาะ จริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะโดนจับยาเนี่ยเป็นยาของแฟนตัวเองซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยต้องมาบวบต้องโดนตุ๋ยอะไรเงี้ยโอ้โหพี่แกนี่แสดงเขาถึงจังชอบตั้งแต่ซีรีส์ในเด็กใหม่ไอตอนรับน้องอะไรนั่นแล้วอะผ่านมาจนถึงวันนี้นี่พี่แกนี่ โคตรฝีมือเลยเปลี่ยนบทบาททุกเรื่องเลยนะครับเอาจริงอยากเห็นพี่แกมาแสดงบทเก่าๆแบบตอนรับน้องในแลนโนะนะแต่ไม่ได้เห็นแบบนั้นอีกแล้วว่ะพี่แกมาแสดงแบบแนวอ่อนแอครับน่าสงสารมากน่าจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องหลายๆคนก็น่าจะยกให้นะฮะแต่คนที่สงสารกว่าเอมเนี่ยมีนะผมว่าน่าจะเป็นต้น จี ที นะครับ <laughs> สัตว์เอ้ย เห็นทั้งโปสเตอร์ทั้งในตัวอย่างคิดว่าจะเป็นตัวหลักตัวหนึ่งในเรื่องนะครับเป็นลูกน้องเป้เป็นลูกน้องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยสรุปนะในเรื่องเนี่ยก็มีโผล่มาเรื่อยๆแต่ไม่มีบทพูดให้สักซีนเลยเป็นตัวประกอบที่ค่อนข้างน่าสงสารชิบหายเลยครับเบียร์อ๋ออย่าลืมลุงต๊อบสหัสชัยด้วยนะครับที่กลับมาแสดงเป็นผู้คุมอีกครั้งอ่ะหลังจากเคยแสดงเป็นผู้คุมในนชนักโทษชายเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับหนังคุกจะต้องมีผู้คุมโหดๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผ่านนะครับช่วงนี้ลุงก็ฮอตเหมือนกันนะเนี่ยทั้งธี่หยดสองก็เล่นนะอยากกลับบ้านก็เล่นโฟคิงสองก็เล่นโอ้โหเห็นบ่อยมากจนแบบเอียนๆเหมือนกันแต่ก็แสดงดีถ้าฉากที่แป่นๆสำหรับผมนะผมให้ผู้คุมตอนจบว่ะคือเป็นบทที่สอนนักโทษแหละว่าถ้าอยากกินของดีๆอ่ะต้องออกไปอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าทำเรื่องชั่วอย่ามาอยู่ในคุกอะไรเงี้ยมันจะกินของไม่ได้อะไรเงี้ยนะพวกมึงจะตีกันไปทำไมตีกันไปได้อะไรอะไรเงี้ยเนาะไอ้ผู้คุมคนเนี้ยมันโหดมาตลอดไงอยู่ดีบทจะดีก็ดีแล้วมันมาดีอะไรตอนท้ายก็ไม่รู้เป็นเพราะว่า บังกัสตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเลยเปลี่ยนใจดีเฉยเลยแต่ว่าไม่ทันแล้วที่อื่นก่อนแล้วไม่ได้ดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแปลกเป็นแป่นอยู่เหมือนกันน่าจะให้โหดตลอด หรือไม่ก็ดีตั้งแต่แรกไปเลยนะข้อเสียของหนังสำหรับผมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียสำหรับผมนะหนึ่งครับอย่างที่พูดไปนักแสดงซ้ำเดิมนี่แหละการใช้นักแสดงเซตเดิมเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีของผู้กำกับแต่ มันก็ทำให้ขาดความสดใหม่ในสายตาของผู้ชมบางกลุ่มนะครับแม้ว่าจะดึงดูดแฟนคลับเดิมได้ดีอันเนี้ยแต่ว่าถ้าได้นักแสดงชุดใหม่มาเนี่ยผมว่ามันจะได้ความสดใหม่มากกว่านี้นะครับพอมาเป็นนักแสดงชุดเดิมเหมือนเราได้ดู โฟร์คิง ซ้ำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โฟร์คิง สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูเบื่อๆไปนิดนึงนะสองโทนเสียงแล้วก็บทพูดบางช่วงครับอันนี้เป็นจุดอ่อนตั้งแต่ใน โฟร์คิง แล้วนะครับหลายๆจังหวะเนี่ยเสียงพูดของตัวละครเนี่ยน้ำเสียงจะฟังไม่ค่อยชัดเจนครับไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับเป็นปัญหาส่วนตัวของผมแหละเลยทำให้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับแล้วก็ทำให้การสื่อสารมาถึงคนดูเนี่ยไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่นะบางจังหวะนะฮะแต่เข้าใจแหละว่าต้องการความเรียวจริงๆจังหวะนี้ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเราควรจะได้อ่านซับไทยที่ทำให้เข้าใจได้นะว่าพูดอะไรแต่กลายเป็นซับอิงซะอีกเพื่อเข้าใจแหละว่า เผื่อจะมีชาวต่างชาติดูอะไรเงี้ยจะได้อ่านซับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่กลายเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ชมไทยซะเองซะงั้น <laughs> เป็นซับอิงสี่โทนสีนะครับบางคนอาจจะชอบโทนสีในเรื่องนะครับที่มันให้อารมณ์แบบส่งเสริมกับยุคสมัยดีนะสองห้าสี่สี่โทนสีภาพเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม จริงๆมันก็เข้ากันดีอะแต่ผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันก็ดูมืดไปหน่อยนะ ทำให้รายละเอียดในฉากดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับมืดจัดก็ประมาณนี้นะครับถ้าสรุปเลยแล้วครับวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เป็นหนังดราม่าที่เข้มข้นเลยล่ะครับใครอยากจะไปดูบันเทิงอาจจะผิดหวังนะเพราะว่ามันมาสายดราม่าเลยนะครับถ่ายทอดชีวิตในคุกไทยอย่างดิบแล้วก็สมจริงในยุคยุคนั้นนะที่มีเรื่องเล่าผ่านมามากมายมีฉากเด่นและก็ข้อคิดสอนใจสำหรับผู้ชมที่ทำผิดแล้วจะเข้าไปในคุกน่าจะทำให้เกรงกลัวไม่อยากเข้าไปในคุกได้อะไรอย่างเงี้ยครับสอนวัยรุ่นต่อจากโฟร์คิงมากๆเลยและผู้กำกับคนนี้ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ดีมากๆในลายเส้นของตัวเองนะฮะผมให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับแปดเต็มสิบครับผมให้คะแนนสูงสุดของผู้กำกับคนนี้เลยนะครับถ้ามีอะไรในคุกมากกว่านี้หน่อยอ่ะผมว่าน่าจะดีกว่านี้น่าจะคะแนนพุ่งกว่านี้แล้วก็หักในเรื่องของนักแสดงนี่แหละถ้าไม่ซ้ำนะถ้าใครไม่ได้ดูโฟร์คิงมาก่อนมาดูเรื่องนี้เลยผมว่าน่าจะดีเลยแหละแต่ถ้าใครดูโฟร์คิงมาแล้วอาจจะเบื่อๆบ้างนะครับบางคน แล้วก็ความเป็นสิบแปดบวกนะเรื่องนี้สิบแปดบวกนะมันก็ไม่ได้มีอะไรถึงขั้นสิบแปดบวกมากมีแค่ฉากแบบโดนตุ๋ยกับฉากบวบผมว่าน่าจะติดเรทมาเพราะเหตุนี้นะแต่อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้โหดขนาดนั้นพูดถึง สปอยเสริมนิดนึงแล้วกันนะฮะฉากเด่นในเรื่องที่อยากจะพูดคุยต่อนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าฉากที่ดีที่สุดในเรื่องนี้เป็นฉากไหนรู้ป่ะฉากที่เผือกเข้าคุกวันแรกแล้วต้องโดนตัดผมอ่ะต้องโดนไอ้บอยมาตัดผมอ่ะมันแสดงถึงการสูญเสียอัตลักษณ์ของนักโทษในอย่างชัดเจนฉากเนี้ยพลาดไปได้เลยนะครับสำหรับนักแสดงนะฮะเพราะว่าต้องเอาปัตตาเลี่ยนเนี่ยมาไถผมของ เผือกนัทกิติฤทธิ์จริงๆนะฮะตัดแบบจริงๆถ้าไถไปแล้วเนี่ยหลุดขำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่รั่วเลยนะครับไม่มีเทคสองนะครับเสียผมไปแล้วเนี่ยทำให้ผมดูเลยว่าอย่างเงี้ยฉากเนี้ยเป็น the best scene เว้ยสำหรับเรื่องนี้แต่ถ้าเป็น long take ได้เนี่ยจะดีกว่านี้นะถ้าแบบไถปืนแล้วก็ให้เห็นการตัดตั้งแต่ต้นยันจบอะแต่เนี้ยมันอาจจะมีหั่นๆตัดๆรวบรัดไปบ้างนะฮะ ไหนๆก็ขยี้แล้วนะน่าจะขยี้ให้แบบเห็นตัด skinhead จนจบเลยเนี่ยเจ็บอะไรที่สุดมากอีกฉากหนึ่งที่สะเทือนอารมณ์สำหรับผมน่าจะเป็นฉากที่ ก้อยอ่ะที่เป็นแฟนเผือกอ่ะมาส่งข่าวว่าแม่ของเผือกเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉากนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าแล้วก็สะเทือนใจนะครับก้อยบอกเลิกเผือกด้วยนะครับเสียใจหนักมากก็บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับนักเลง อย่าไป ฟังในตอนที่โดนยั่วยุแล้วก็เอาปืนไปยิงนั่นแหละถ้าไม่ทำก็ได้อยู่กับแฟนแล้วเป็นยังไงล่ะแซดเลยผมว่าเศร้ากว่าฉากที่บังกัสตายอีกนะแล้วก็ฉากที่ชอบอีกฉากหนึ่งเลยนะ The best scene ของหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นฉากอะไรวะวันเสาร์ Free Day อะ ตอนที่บัง กัสโดนแทงนั่นแหละครับที่สู้กันระหว่างสองบ้าน ฝั่งธนแล้วก็ฝั่งคลองเตยเนี่ยนัดมาซัดกันนั่นแหละมีเพลงประกอบของ Silly Fools นะเพลงอะไรวะผมไม่เคยฟังว่ะผมไม่ใช่แฟน Silly Fools ใครรู้บ้างบอกทีครับมันวะโอ้โหมันทำให้อารมณ์ขึ้นมากๆเลยนะครับเท่มากนักแสดงเนี่ยในคุกใส่ชุดอะไรกันก็ไม่รู้เป็นทีมเลยแล้วก็มาลุมตะลุมบอลกันกลางลานจริงๆฉากแอคชั่นเรื่องนี้ทำดีมากเลยนะมันจะมี สองสาม ฉากที่สู้กันน่ะผมว่าตัดต่อได้ดีกว่าโฟร์คิงซะด้วยซ้ำนะครับสู้กันจริงจังอีกแต่ว่ามันไม่ใช่หนังแอคชั่นไงแอคชั่นอาจจะน้อยไปนิดผมว่าถ้ามีแอคชั่นเรื่องหน้าเนี่ยน่าจะดีกว่านี้แน่เลยผู้กำกับคนนี้เริ่มเข้าทางแล้วนะ แอคชั่นดีนะเว้ยเนี่ย ตอนที่เผือกสู้กับเบียร์เนี่ยตอนท้ายก็ดีเหมือนกันนะฮะในหนังเนี่ยรู้สึกว่าปมของแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาคุกเพราะอะไรจะเฉลยแค่สองคนเนาะ น่าจะเป็นเผือกหนึ่งคนแน่ๆละที่เข้ามาเพราะว่าเอาปืนเนี่ยฆ่านักเลงที่หยามดูถูกแม่ที่ขายยาสองก็น่าจะเป็นฟุกที่มีเล่าว่าโดนจับยาเพราะว่าแฟนเนี่ยเอายามาไว้ในห้องแต่คนอื่นๆไม่บอกนะว่าเข้าคุกเพราะอะไรนะครับอันนี้ในหนังนะแต่นอกหนังก็จะมีแฟกต์มีข้อมูลให้อยู่นะฮะว่ามาเพราะอะไรส่วนใหญ่หนังคุกเนี่ยถ้าเป็นตัวละครเด่นน่ะมักจะบอกหมดเลยนะแต่เรื่องนี้ก็พยายามไม่บอกนะเป็นปริศนาถ้าจะมีภาคต่อก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ชอบอีกนะเพลงพี่แหลมนี่แหละเพลงเรือนจำสุดท้ายขึ้นเนี่ยโคตรเพราะเลยเดี๋ยวรอฟังเพลงเต็มๆนะครับเหมือน เผือกกับไอ้รังเนี่ยจะโดนจับแยกคุกกันนะฮะแต่ละคนหลังจากบทสรุปสุดท้ายเนี่ยฆ่าไอ้เบียร์ล้างแค้นให้บังกัดได้สำเร็จนะฮะ เผือกโดนย้ายไปเรือนจำเจ้าพระยารังโดนย้ายไปเรือนจำบางบอน รู้สึกว่าเผือกจะไปเจอผู้คุมสุดโหดนะครับเรือนจำใหม่ถ้าจะสร้างภาคสองก็ได้นะแต่ภาคสองนี่จะต้องมีแหกคุกนะ <laughs> ถ้าจะเป็นหนังคุกจะต้องมีแหกแหกได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับวัยหนุ่มสองห้าสี่ห้าหรือเปล่าโอเคครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับว่าชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับเนี่ยช่องนี้แหละครับระหว่างรีวิวบางทีผมจะไปไลฟ์สดช่องนู้นบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ playlist รีวิวเนี่ยถ้าชอบฟังรีวิวก็เข้าไปดู playlist นี้ได้ผมจะใส่ไว้ playlist นี้ตลอดนะครับไว้เจอกันเรื่องหน้าครับ